ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
นี่รถยังอยู่สงสัยพ่อกับแม่ยังอยู่ อยากลงน้ำไปบ้านดีกว่า หิวข้าว แต่บรรยากาศมันน่าเล่นน้ำจริงๆเลย หิวข้าวกินข้าวก่อนดีกว่า มีใครอยู่กันไหม กลับมาแล้วจ้า อ้าว ไม่มีใครอยู่เหรอเนี่ย อยู่ มีใครอยู่กันไหมเนี่ย อ้าว ไม่มีใครอยู่เหรอ ไม่มีใครอยู่จริงๆหรอ เสร็จเราเสร็จเรา หาอะไรกินดีกว่า ตู้เย็นอย่างโล่งอ่ะ ทำยังไง เฮ้ย นี่เขาจะเตรียมตัวไปไหนเนี่ย ไม่สน ไปอาบน้ำดีกว่า แม่ไม่อยู่เอาขนมเข้าไปนั่งกินในห้องน้ำดีกว่า แจ๋วอ่ะแจ๋วแจ๋ว มีอะไรกินขนมแวบๆตรงนั้น ฮัลโหลดีกว่า อาบน้ำก่อน โทรศัพท์ เอ้ย แบตหมดซะงั้น วางไว้นี่แล้วกัน ไปอาบน้ำดีกว่า เอาขนมเข้าไปนั่งกิน รับรองสบายใจเฉิบ เอาไง ไปเลยละกัน ถอดนาฬิกาก็ดีกว่า วิ ฉี่ก่อนดีกว่า อ้าว เออ ลืมสบู่นี่หว่า สบู่หมดลืมเอาเข้ามา เฮ้ย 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 ประตู เฮ้ย ประตู เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย ทำไงดีเนี่ย โอ๊ย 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 เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย ทำไงดีวะ ประตูเสียแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง โอ๊ย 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 ทำไงดีวะ เฮ้ย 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 โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย ใครอยู่ไหมเนี่ย แม่กลับมาหรือยัง โอ๊ย แม่กลับมาหรือยัง ช่วยด้วย มีคนติดอยู่ในนี้ โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย ประตูเสีย ทำไงดีเนี่ย แล้วเขาจะกลับกันมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย อยู่นะ ทำไงดีเนี่ย เอ้ย อยู่ในนี้ โอ๊ย มือถืออยู่นี่ป่ะ มือถืออยู่ข้างนอก โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย โอ๊ย เอาอะไรงัดดีนะเนี่ย อะไรแม่ลองดูสิ โอ๊ยทำยังไงดีนะ มีอะไรเนี่ย โอ๊ย เขาจะมากันกี่วันเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ๊ย6 โมงแล้วเหรอเนี่ย หรือว่าเขาจะยังไง เย็นนี้ก็น่าจะกลับบ้าน แล้วถ้าเขาไม่กลับ ถ้าเกิดเขานอนค้างล่ะ โอ๊ยทำไงดีเนี่ย โอ๊ย หาที่นั่งก่อนกัน อยู่ยังไงดีเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย5 ทุ่มแล้วเนี่ย ไม่มีใครกลับมาเลยเหรอ ลองดูอีกทีนึง แม่ แม่ ทำไงดี ดีนะเนี่ย มีขนมเข้ามา หิวก็หิว เขาจะกลับมากี่โมงกันเนี่ย นี่เราต้องติดอยู่ในนี้เหรอ หรือเราจะเป็นผีเฝ้าห้องน้ำไหมเนี่ย ทำไงดีเนี่ย โชคดีเนี่ยหยิบขนม เข้ามา อยู่ดีๆประตูก็มาเสีย จะติดอยู่กี่วันวะเนี่ย ต้องค่อยๆกินประหยัดประหยัด นี่ถ้าติดอยู่อาทิตย์หนึ่ง มันก็ต้องเหลือเก็บไว้ก่อนแล้วกัน จะลาขึ้นก่อนอันเนี้ย กินครั้งละครึ่งชิ้นแล้วกัน น้ำดีนะติดอยู่ในห้องน้ำกินน้ำในห้องน้ำก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยๆเหลือเทียนิด นอนก่อนดีกว่า หนาวก็หนาว อ๋อ ผ้าเช็ดตัวมาห่มแล้วกัน คิดซะว่าปิกนิกในห้องน้ำแล้วกัน โอ้ยเมื่อย โอ้ย กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย8 โมงเช้าแล้วเนี่ย โอ้ย เนี่ยไม่มีใครมาช่วยเราเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย หน้าต่างบานนั้น ลองดูดีกว่า เฮ้ยรอดตายแล้ว รอดตายแล้ว รอดตายแล้วรอดตายแล้ว เฮ้ย รอดตายแล้ว เย้ เฮ้ยปีนออกไปได้ไหม รอดตายแล้วเรา เย้ รอดตายแล้วไปแล้วนะ โอ้ย โอ้ย ใครยังชั่ว โอ้ยไปดีกว่า รอดตายแล้วเรา แล้วนี่เขาไปไหนยังไม่กลับบ้านเลยเนี่ย โอ้ย ออกดีกว่า เฮ้ย เย้ เย้ เย้รอดตายแล้ว รอดตายแล้วเรา เย้